สวัสดีครับพบกับทาสายลุยนะครับเนาะ นี่ครับให้เหยื่อไก่ยำแรงๆครับผม เริ่มงามแล้วนะครับเนาะเริ่มใหญ่งามแล้วครับนี่ตัวผู้ก็งามเลย นี่ครับ ยังงามครับผม ชุดนี้จะเป็นลูก นี่ ชุดนี้ครับ ชุดนี้ ชุดเท่าๆนี่ครับ ชุดนี้นะครับเนาะ นี่ตัวผู้นะครับ สียังงามครับ ครับ นี่ ชุดนี้นะครับเนาะ เป็นลูกเจ้าหวายใหญ่ทั้งหมดเลยครับผมลูกเจ้าหวายใหญ่ทั้งหมดเลยนี่เท่ายังงามเลยนะครับ ไม่รู้ว่าตัวผู้ตัวแม่นะครับ คิดว่าจะเป็นตัวผู้นะครับนี่ก็ตัวผู้แน่นอน สองตัว นี่ก็ตัวผู้นะครับเนาะ ครับนี่ ลูกเจ้าหวายใหญ่ทั้งหมดเลยครับครับผม ฝากติดตามถ้าเบิ่งว่ามันใหญ่มากมันจะงามคือพ่อมันบ่นะครับเนาะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับ ช่องทาสายลุยนะครับเนาะครับผม นี่ครับ เตรียมตัวรอส่งครับนี่สามเท่านี้ครับผม ก็เหลือแม่นี่ครับตัวผุนครับโอแม่ตัวผู้นะครับ นี่ตัวผู้กับแม่ลายๆนะครับผม งามครับโอ้นี่ตัวผู้แน่นอนครับ นี่นะเป็นตัวผู้นะ อันนี้คู่นี้ครับผม คู่นี้ยังงามเลยเด่น ตัวผู้ตัวแม่เลยครับนี่คู่นี้ ยังงามเลย สีคือพอเลยครับนี่โอ้ยคือพอครับแน่นอนครับ โอ้ยังงามเลยครับ เจียวเลย นี่ตัวเทาตัวหนึ่งครับ ชุดนี้ครับ มีแต่ลูกเจ้าหวายใหญ่ทั้งหมดเลยครับผม บ่ได้ปนเลยเนาะครับเนาะมีแต่ลูกเจ้าหวายใหญ่ กำลังงามครับ โอ้ งามเลย ผมเบิ่งว่าตัวผู้จักตัว ตัวงามเนาะครับเนาะ บ่ค่อยมานะครับไปหากินเหยื่อทางอื่นนะครับหากินเหยื่อมันอิ่มแล้วมันก็บ่มานะครับเนาะ นี่ดำมานี่ ตัวนี้ลูกเจ้าเท่าทองนะครับเนาะ หมูตัวเท่านะครับเนาะ แม่นี่ก็เริ่มหาไข่แล้วครับ เริ่มหาไข่แล้ว แม่นี่ก็ลูกใหญ่แล้วครับ แม่จุกนะครับเนาะ แม่จุกเยียครับผม จุกเยียนะครับเนาะ แม่ขนุนก็เริ่มใหญ่แล้วครับ เริ่มใหญ่เรื่อยๆ แล้วครับผม ทางพี้ก็มีครับ กินเหยื่ออิ่มแล้วนี่ แม่นี่ลงครับ โอ้ ลูกหายไปไสเนาะ ลูกหายสองโตแล้วครับ บ่ได้ขังซุ้มเนาะครับเนาะ ซุ้มบ่มีครับ ซุ้มหมดแล้วครับ บ่ว่างเลย ขังไก่ลูกเจ็ดโต หายสองแล้วครับ หายสองแล้ว เสียดายนะครับเนาะ นี่ครับ นี่ โอ้โห ตื่นครับ แม่นี่ตื่น นี่ก็เริ่มหาไข่แล้วครับ แม่นี่ครับผม คลิปนี้ก็ขอจบตรงนี้นะครับเนาะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ